สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถค่ะ จากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ วันนี้เราจะมานะคะอยู่กับเจ้ารถกระบะค่ะ หัวเดี่ยวนั่นเอง หรือว่าบางคนจะเรียกหัวเดี่ยวก็ได้ หรือจะเรียก single cab ก็ได้นะคะ ชื่ออย่างเป็นทางการของเขาก็จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo 2.4J Single Cab ค่ะ รถปี 2017 มาพร้อมกับสีขาวคันนี้เลย มาดูชมด้านหน้าค่ะ แถบด้านหน้าตัวกระจังยังเป็นแถบโครเมียม มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีขาวหรือว่าสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนตัวนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้ขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ขนาด 15 นิ้วยางก็ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย ที่จับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น single cab ก็จะเป็นรูปแบบ 2 ประตู แต่ว่าจะได้พื้นที่ของตัวกระบะด้านท้ายนี่ยาวมากนะคะ ด้านท้ายตัวแม็กไลเนอร์นะยาวมาก พื้นที่กว้างมากค่ะ เอาไว้ขนของบรรทุกของต่างๆ ได้เลย ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกที่3ค่ะ มีกันชนหลังนะคะ แล้วก็เวลาเปิดตรงนี้ก็จะเปิดแบบนี้ค่ะ กว้างจริงพื้นที่นะคะ นำไปใช้งานขนของประกอบอาชีพอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆ เน้นเป็นรถใช้งานจริงๆ ค่ะสำหรับคันนี้ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำสภาพคือใหม่เลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักค่ะ เพดานก็ยังดูใหม่นะคะ ก็มีการตัดแถบเป็นวัสดุสีดำแบบนี้ค่ะ ทั้งคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างสำหรับตัวเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสภาพสมบูรณ์ค่ะ พวงมาลัยเป็นรูปแบบ 3 ก้านนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียค่ะ ตัวนี้รองรับแผ่นดิสซีดีนะคะ แล้วก็ตั้งค่ารายการโปรดเล่นวิทยุ FM AM ได้ เชื่อมต่อกับ AUX USB เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ด้วย แอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ขยับลงมาจะเป็นช่องเสียบไฟ power outlet 12 โวลต์ค่ะ ก็สามารถซื้อตัวแปลงไว้เสียบ USB ได้นะคะ แล้วก็เกียร์ manual 5 speed ค่ะนะคะ แบบนี้เลย ซ้ายมือก็จะเป็นตัว cool box แล้วก็ช่องใส่เอกสารนะคะ ตัวนี้ด้านข้างกระจกยังเป็นแบบ manual นะ ยังหมุนมือแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็จะได้ลำโพงเนี่ย2ตำแหน่ง Airbag 3 จุดด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกับสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้านะคะฝากระโปรงแผ่นซับความร้อนนะคะสภาพยังสมบูรณ์ค่ะบอดี้หลักคันกลางซ้ายขวาหรือว่าแผ่นเพจจากโรงงานก็สภาพเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์น็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ เครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มค่ะ ไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีทำงานควบคู่กับเกียร์ manual นะคะ ให้กำลัง 150 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และคันนี้ใครสนใจบอกไปแล้วป้ายแดง 559,000 บาท ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 329,000 บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษ สามารถที่จะเลือกการผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือน มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นเพจนะคะศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้มีไลน์ติดต่อ Instagram เว็บไซต์ สามารถเลือกติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ใครที่กำลังหารถที่ราคาจับต้องได้ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ เน้นพื้นที่ในเรื่องของการใช้สอยกระบะส่วนด้านท้าย ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเป็นรถสวยคันสภาพเกรด A ด้วยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ